แทงเข่าขวาไปครับ ขยับเบียดมามาทุกซ้ายมาครับดาวิดคีเรียมาทุกขวาตบเจอเข่าของซุปเปอร์บอนครับ หมัดหนึ่งสองแล้วเข่าตามไปของซุปเปอร์บอนครับเด้งตีเข่าซ้ายครับถีบยันไว้ครับซุปเปอร์บอนแข้งขวาสูงครับ แทงหมัดมาครับ ถีบยันแล้วหมัดขวามีแกว่งนิดนึงครับเต็มๆนะครับหมัดของซุปเปอร์บอนครับหมัดขวาบวกไปครับแทงซ้ายครับดูแทงเข่าขวาของซุปเปอร์บอนครับ กระโดดวางแข้งขวาแล้วหมัดขวาเข่าตามไปครับล่างมาเสียบเข่าครับเสียบเข่าขวาเร่งชุดใหญ่ครับซุปเปอร์บอนแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆนะครับจะปะทะดาวิดคีเรียครับชกในศึกคุนหลุนไฟหกเจ็ดเวอร์แม็กนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนปี หกสิบ ครับในขณะนั้นซุปเปอร์บอนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับส่วนเดวิดคีเรีย ยี่สิบเก้า ปีครับณซานย่านะครับประเทศจีนครับ
二零一七年
มาดูในยกที่หนึ่งครับ คู่นี้ก็เป็นสุดยอดนะครับของมวยคิกบ็อกซิ่งครับในรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับ
也是
มาดูในยกที่หนึ่งครับ
成名已久啊，
ขยับเข้าหาซุปเปอร์บอนฝ่ายแดงแข้งซ้ายหน้าหวดไปครับ
双方也是一年多的时间。
หวดไปที่ท่อนแขนขวาแข้งซ้ายหน้าขวาเจอขวามวยคู่นี้
呃，索邦克
ถ้าซุปเปอร์บอนออกตีนหน้านี่ได้เปรียบนะเพราะว่า
真的优势。
วางไปบริเวณเอียงการ์ดพอดีครับเอียงการ์ดของเดวิดคีเรียนะครับ
在这个几条诸神选手里头，
เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับ
对，呃，像我们
เป็นนักชกเชื้อสายจอร์เจียครับ
国际这个项目，
ดีกรีนี่ไม่ธรรมดานะครับแชมป์ยาวเหยียดครับ
有的时候
ขวามาไม่โดนครับ
出现呃非常极端的
ขยับเข้าไปครับซุปเปอร์บอน
对，
ในขณะนั้นครับซุปเปอร์บอนก็เป็นเบอร์สองของโลกนะครับส่วนเดวิดคีเรียนี่เบอร์เจ็ดของโลกครับแทงเข้าขวาไปครับ ในรุ่นนี้นะครับ
选手抗击
ขยับเข้าหา
对，并且有
ว่าซุปเปอร์บอนนี่เป็นดีกรีแชมป์เก่าปีที่แล้วแข้งซ้ายหน้าวางครับ
他的低扫
โดยการชนะน็อกจอมทองมานะครับกระแทกยับครับเดวิดคีเรีย ขยับเข้าไปครับส่วนเบอร์หนึ่งนี่ก็สิทธิชัยนะครับ
中的低扫，
ก็เป็นดีกรีแชมป์กอรี่อยู่ในขณะนั้นครับและเพิ่งน็อกยี่หลงมาหมาดๆนะครับสำหรับสิทธิชัยแทงเข้าขวางซุปเปอร์บอนครับขยับเข้าไปครับเบียดเข้าหา
完全不于选手。苏邦
เดวิดคีเรียนี่ตั้งการ์ดเหมือนมาลัดเลยนะครับยืนมวยนี่สไตล์คล้ายมาลัดครับ
是。
ขยับเข้าหา แต่พื้นฐานเป็นนักคาราเต้ครับคาราเต้อาชิฮาระไคคังนะครับแล้วก็เป็นสายดามเคียวคุชินะครับแข้งซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอนครับแข้งซ้ายหน้าขึ้นมาครับเดวิดคีเรีย เบียดเข้าไปครับถีบยานมาเจอแข้งซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอนครับ
没有完
ขยับเข้าหา ในขณะนั้นนะครับซุปเปอร์บอนก็อยู่ในการดูแลของค่ายบัญชาเมฆครับกับบัวขาวนะครับถีบยานครับซุปเปอร์บอน ขยับเบียดมามาทุกซ้ายมาครับเดวิดคีเรียมาทุกขวาตบเจอเข่าของซุปเปอร์บอนครับ เด้งตีนะครับชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งสามยกครับ ในรุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับ ห้ามโน้มคอตีเข่าครับแต่แค่แตะๆแล้วเด้งตีนี่ได้อยู่นะครับ
就在这个泰国选手
เบียดเข้าไปครับเดวิดคีเรีย
自己的经验。
เตียสั้นกว่าครับแทงเข่าขวาของซุปเปอร์บอนครับ ซุปเปอร์บอนก็ใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ครับสับขาไปครับ ใช้แข้งใช้เข่านะครับ ขยับเข้าหากระแทกแยบของซุปเปอร์บอนครับ ในปี สองพันสิบสี่ ครับเดวิดคีเรียคนนี้ครับทะยานขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับโดยชนะน็อกแอนดี้ลิตตี้ครับผู้ชนะจอร์จิโอเปโตเซียนมาแล้วครับแต่ว่าเสร็จเดวิดคีเรียนะครับแล้วก็คว้าแชมป์กอรี่มาได้ครับสำหรับเดวิดคีเรีย จึงทะยานขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับแทงเข่าขวาจับขาแล้วต่อยหมัดขึ้นมาครับเดวิดคีเรีย
特奇利亚的报价
ขยับเข้าหา
有点像上一轮
เบียดเข้าไปครับ
呃马拉克的报价。
สับขามาครับเดวิดคีเรียแข้งขวาสูงของซุปเปอร์บอนครับหืมเตะผ่านหัวไปเลยครับ
头顶的话也会造成
ก็เป็นจอมบันเสียนคนหนึ่งนะครับหมัดของซุปเปอร์บอนครับ เบียดเข้าไปครับ
因为我们的这个所有的重击啊，
อย่างไรครับจังหวะนี้
的维持平衡的这种
หมัดหนึ่งสองแล้วเข่าตามไปของซุปเปอร์บอนครับเด้งตีเข่าซ้ายครับเนี่ยครับเข่าดักแทงนะครับลูกทีเด็ดครับ
得到足以形成。
เบียดเข้าไปครับเพราะว่าเดิมๆทีนี่ก็เป็นมวยเข่าครับซุปเปอร์บอนหมัดซ้ายและแข้งขวาครับ ขยับเข้าหาครับ เบียดเข้าไปครับแข้งซ้ายหน้ามาครับเดวิดคีเรียก็เป็นดีกรีแชมป์มากมายครับมาดูจังหวะภาพช้าสำหรับเดวิดคีเรียนะครับ เป็นอดีตแชมป์กอรี่ครับแชมป์คุนหลุนไฟนะครับในปีหกหนึ่งครับ เจอเข่าของซุปเปอร์บอนดักครับจังหวะนี้
好，第二
แล้วก็แชมป์นูอิดเดสนะครับ แชมป์คาราเต้ครับ
到第二
บูโดไกนะครับ
我觉得这两人该
สับขามาครับ
上了。
และยังเป็นแชมป์กังฟูอีกด้วยครับสำหรับเดวิดคีเรียนะครับ
找那种
เบียดเข้าไปครับแข้งซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอน ขยับเข้าหา
我运动性会有，但是我觉得
เบียดเข้าหาซุปเปอร์บอนแข้งขวาหลุดไปครับส่วนซุปเปอร์บอนนี่ก็ดีกรีไม่ธรรมดาแชมป์เยอะแยะมากมายนะครับ
齐利亚当时
ก็อย่างที่บอกครับเป็นแชมป์คุนหลุนไฟในปีที่แล้วนะครับ
是索邦在
หรือปีห้าเก้าครับแชมป์ Enfusion นะครับแชมป์ ไอ พี ซี ซี ครับแข้งขวาของซุปเปอร์บอนครับ
前手，哇，这个前手
แชมป์เยอะแยะมากมายนะครับ
当然
และยังเป็นสี่เหรียญทองครับมวยไทยสมัครเล่นโลกอีกด้วยครับสำหรับซุปเปอร์บอนนะครับ
这个高潮
อย่างไรครับจังหวะนี้
呃，
เบียดเข้าหาครับ
叙利亚那一个前
ก็เป็นเบอร์ต้นๆทั้งคู่ครับแข้งซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอนครับ
绝对都不能掉以轻心啊！
เดวิดคีเรียยังไงครับ
的技术达到一定程度啊，可以测一下这些的拳。
ปัดซ้ายครับ ขยับเข้าไปครับกระแทกแย็บของซุปเปอร์บอน แล้วก็เคยผ่านมวยนักชกชั้นนำมามากมายนะครับของไทยครับสำหรับเดวิดคีเรียครับ
嗯，对。
ที่เช่นสมรักคำสิงห์จอมทองชูวัฒนะนะครับสิทธิชัยสิทธิสองพี่น้องครับแทงราคาไว้ครับซุปเปอร์บอน แต่ยังเคยชนะเข้มสิทธิสองพี่น้องมาแล้วครับ เบียดเข้าไปครับแข้งซ้ายของซุปเปอร์บอนครับ ขยับเข้าหาครับ ยังไงครับเดวิดคีเรียแข้งซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอนครับ เบียดเข้าไปครับ
马上要赛程过半啊！
ถีบยันของซุปเปอร์บอนครับพยายามจะต่อยหมัดครับเดวิดคีเรียหมัดนี้หนักนะครับบวกหมัดขวาสู้เลยครับซุปเปอร์บอน
呃，戴维特·奇利亚的报价，
ตอนนั้นก็ฟิตซ้อมอยู่ค่ายบัญชาเมฆนะครับมีการ train หมัดโดยอาจารย์พเนียงครับ
呃，
หมัดนี้เพิ่งต่อยจอมทองร่วงมานะครับ
赛的时候
แล้วก็คว้าแชมป์มาปีที่แล้วครับ
换拳法
เบียดเข้าหาซุปเปอร์บอน
戴维特·奇利亚
ขยับเข้าไปครับ
那么。
放开的互换
อย่างไรครับจังหวะนี้
危险。
สับล่างครับของซุปเปอร์บอนนี่ครับ back kick มาครับ อย่างที่บอกนะครับเป็นสายดำเคียวคุชินครับคาราเต้เคียวคุชินนะครับ
对，嗯，对。
หัดตั้งแต่เก้าขวบครับแข้งขวาสูงครับเตะระยะประชิดของซุปเปอร์บอนนะครับ ดีครับโดนไปปลายครับ อย่างไรครับจังหวะนี้ ขยับเบียดเข้าไปครับ แทงซ้ายครับของซุปเปอร์บอน
两个人啊，
แต่โผล่เข้ากอดก่อนนะครับ
找
ดันออกไปครับ
找这种
ขยับเข้าหาซุปเปอร์บอน แทงซ้ายหน้าวางครับ
右侧的眉骨
เบียดเข้าไป
有点。
เข้าในตีไม่ตีครับยังไม่ตีครับซุปเปอร์บอน แต่วิดคีเรียนี่ไม่ธรรมดานะครับเป็นลูกศิษย์ของแซมมี่ชิลครับอดีตตำนานแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฮฟวีเวทนะครับแข้งขวาวางครับ แชมป์ เค วัน ห้าสมัยครับแข้งขวาวาง ขยับเข้าหาแข้งขวาเบิ้ลไปครับซุปเปอร์บอน
扫，
เบียดเข้าไปครับ หมัดหนึ่งสองครับบวกหมัดกันครับจังหวะนี้อย่างไรครับซุปเปอร์บอนจะเอาคืนนะครับ
戴维德奇利亚的这
เบียดเข้าไปแทงขวาครับ เด้งตีซ้าย
拼的话
เนี่ยครับในเรามีเข่านะครับ
危险。
ขยับเข้าหานี่ครับมาอีกแล้วครับจระเข้ฟาดหางนะครับเรียกแบบไทยๆบ้านเราครับ
嗯，
ขยับเบียดเข้าไปครับซุปเปอร์บอน
呃，效果不是特别。
ถีบยันมาครับ ก็หมดยกที่สองนะครับมาดูจังหวะภาพช้ามีแผลแตกนะครับ น่าจะโดนหมัดกระแทกแย็บของเดวิดคีเรียบ จังหวะนี้หมัดฮุกซ้ายครับลอดการ์ดเข้ามานะครับกระแทกแย็บและเตะก้านคอระยะประชิดของซุปเปอร์บอนครับ ดูครับ super slow นะครับมาดูกันต่อยกสุดท้ายครับ ขยับเข้าไปข้างซ้ายหน้าวางครับซุปเปอร์บอน อย่างไรครับจังหวะนี้
啊，
เบียดเข้าไปครับ
样子像是想发力了。
ขยับเข้าหาครับ
呃，该着急了。
ถีบยันไว้ครับซุปเปอร์บอนแข้งขวาสูงครับ แทงหมัดมาครับหมัดของเดวิดคีเรียนะครับ
很快，
หมัดซ้ายครับ
很大。
สับขาของซุปเปอร์บอนครับพยายามจะเขวี้ยงหมัดมาครับเดวิดคีเรีย ซุปเปอร์บอนยังไงครับ สับขาของซุปเปอร์บอนแล้วบวกหมัดกันครับ
维特这个反击，这个手。
เบียดเข้าไปกระแทกยับแทงเข้าขวาครับ เนี่ยครับข่าวแทงแบบไม่จับนะครับลูกนี้นี่แทงได้ดีเลยครับ
对。
ถีบยันแล้วหมัดขวามีแกว่งนิดนึงครับเต็มๆนะครับหมัดของซุปเปอร์บอนครับหมัดขวาบวกไปครับแทงซ้ายครับดูครับมาเร่งตอนหลังนี่เองครับ เก็บไว้เร่งยกสุดท้ายนะครับเบียดเข้าหาซุปเปอร์บอน ขยับเข้าไปครับ แตกด้วยนะครับ เด้งตีซ้ายไปทีนึงครับซุปเปอร์บอน
戴维奇利亚这种蹲式
หางคิ้วขวางซุปเปอร์บอนครับ
效果。
น่าจะโดนหมัดกระแทกแย็บของเดวิดคีเรียนะครับก้าวไปแย็บครับ
或者亚森克莱那样，
แทงขวางซุปเปอร์บอนครับสวนมาด้วยหมัด
如果
เบียดเข้าไปซุปเปอร์บอน
可能会更好，
อย่างไรครับจังหวะนี้แทงขวาแทงขวาครับ
并不是那样的。他
ส่วนซุปเปอร์บอนนะครับปีที่ฮอตฮิตสุดขีดครับก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับทะยานขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับ
呃，
ก็เบอร์หนึ่งปอนด์ต่อปอนด์ครับแข้งซ้ายเข้าซ้ายครับ
第一时间主动的做吸，
เข้าในก็กอดไว้ก่อนครับ
如果第一时间主动
ดันออกไปครับจังหวะนี้
动作去做吸法的话，
เบียดเข้าหาซุปเปอร์บอน
这个空当会很大。
ขยับเข้าไปแข้งซ้ายหน้ามาไม่โดนครับของเดวิดคีเรียนะครับ
赛程也过半了啊。
ซุปเปอร์บอนแข้งซ้ายหน้าคืนครับ ขยับขยับสับขาไปครับซุปเปอร์บอน เบียดเข้าหากระแทกแย็บอย่างไงครับจังหวะนี้
现在这段时间也在
ถีบหน้าไปครับ
也在等。
กระแทกแย็บหมัดขวาตรงครับเนี่ยใช้หมัดได้ดีนะครับอยู่กับอาจารย์พเนียงครับ train หมัดให้กระโดดวางแข้งขวาแล้วหมัดขวาเข่าตามไปครับล่างเสียบเข่าครับเสียบเข่าขวาผมเร่งชุดใหญ่ครับซุปเปอร์บอนตัวครับจังหวะฉายนี่ฉายชุดใหญ่เลยนะครับ
呃，
มาเป็นชุดครับ
服务也也有所下降了。
เบียดเข้าไปครับเดวิดคีเรียนี่ก็เคยมีประวัติท้องบางนะครับโดนสิทธิชัยแทงน็อกมาครับ ลูกแทงแบบไม่จับนี่แหละครับเบียดเข้าไปซุปเปอร์บอน ขยับเข้าหาครับ สับขาไม่โดนครับ เล็งไปชุดเมื่อกี้นี่เข้าตาเลยนะครับ
戴维德奇利亚每一个
ยังไงครับเดวิดคีเรีย
啊啊对，呃，常规动作
เบียดเข้าไปครับอย่างไม่พอซุปเปอร์บอนแทงซ้ายไปครับ ขยับเข้าหาครับ
在第三局，苏邦这个
ขยับขยับ
效果并不好。
มีอีกสักชุดไหมครับ แทงซ้ายของซุปเปอร์บอนครับ
又是
กดมาเสียบเข่าครับ กดและเสียบได้ทีเดียวนะครับตีขวาไปอีกทีนึงครับ
看戴维德奇利亚
กรรมการก็แยกก่อนครับจังหวะนี้
深深的往里贴近，呃对，啊，最后十分钟，
เบียดเข้าไปครับ กระแทกแย็บของซุปเปอร์บอนครับขยับเดินเข้าหาสับขาไป
在真啊。
เบียดเข้าไปครับ แข้งซ้ายหน้าหลุดไปครับซุปเปอร์บอนก็หมดยกนะครับ เดี๋ยวมารอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ ว่าใครจะคว้าชัยไปนะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปได้ครับ เป็นซุปเปอร์บอนนะครับที่ชนะไปครับแล้วก็ผ่านเข้าไปนะครับ แต่รอบชิงก็ได้เจอกับมารัตครับสำหรับซุปเปอร์บอนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ